ศูนย์มะเร็งโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ มีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางสำหรับการรักษาโรคมะเร็งอย่างรอบด้าน ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ขั้นสูง
การตรวจ เพท ซี ที สแกน คือการตรวจวินิจฉัยทางเวชศาสตร์นิวเคลียร์ โดยการถ่ายภาพดูการกระจายตัวของสารเภสัชรังสี เพื่อดูกระบวนการเผาผลาญในระดับเซลล์ ด้วยเหตุนี้ทำให้สามารถตรวจพบมะเร็งได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น หากผู้ป่วยสงสัยว่ากำลังตั้งครรภ์หรือกำลังให้นมบุตรอยู่ กรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก่อนรับการตรวจทุกครั้งนะคะ
การเข้ารับการตรวจวินิจฉัยโรคด้วยเครื่องมือ เพท ซี ที สแกนนั้นไม่ยุ่งยากค่ะ เพียงเตรียมตัวล่วงหน้าหนึ่งวันก่อนเข้ารับการตรวจ ด้วยการดื่มน้ำเปล่าอย่างน้อย สอง ลิตร ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนการตรวจ ลดอาหารประเภทแป้งและน้ำตาล เช่นข้าวหรือขนมขบเคี้ยวต่างๆ งดเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีน เช่น ชา กาแฟ โกโก้ หรือน้ำอัดลม หรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ รวมทั้งงดสูบบุหรี่ด้วยนะคะ แต่สามารถรับประทานยาได้ตามปกติ แล้วก็ไม่ควรออกกำลังกายด้วยค่ะ สำหรับวันที่เข้ารับการตรวจนั้น ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเวลาตรวจ ควรดื่มน้ำเปล่าอย่างน้อย หนึ่ง ลิตร และต้องแน่ใจว่างดอาหารมาแล้วไม่ต่ำกว่า หก ชั่วโมง รวมทั้งไม่ควรใส่เครื่องประดับและของมีค่านะคะ จากนั้นก็จะมาทำการตรวจร่างกายและตรวจน้ำตาลในเลือด ซึ่งต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนแรก เริ่มจากการเปลี่ยนชุดเป็นชุดที่ทางโรงพยาบาลเตรียมไว้ให้ค่ะ อย่าลืมถอดเครื่องประดับทุกชนิดออกให้หมดนะคะ จากนั้นพยาบาลก็จะทำการเปิดเส้นทั้งหลอดเลือดดำ เพื่อเตรียมฉีดสารเภสัชรังสีเข้าสู่ร่างกาย แล้วก็จะให้เวลาผู้ป่วยพักผ่อน และดื่มน้ำเปล่าที่โรงพยาบาลจัดเตรียมไว้ให้ หลังจากพักผ่อนสักครู่ แพทย์จะเข้ามาอธิบายถึงประโยชน์ และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการตรวจ และให้ผู้ป่วยลงนามยินยอมขอรับการตรวจในครั้งนี้ ในขั้นตอนต่อไป แพทย์ก็จะฉีดสารเภสัชรังสีเข้าทางหลอดเลือดดำ จากนั้นก็จะให้ผู้ป่วยนอนพักเป็นเวลา สี่สิบห้า นาที ซึ่งระหว่างพัก ผู้ป่วยสามารถดื่มน้ำและเข้าห้องน้ำได้ตามปกติค่ะ แต่ต้องรบกวนขอให้งดการพูดคุย ไม่อ่านหนังสือ และงดการใช้โทรศัพท์ หรืออุปกรณ์สื่อสารอื่นๆ เพื่อเตรียมความพร้อมของร่างกายสำหรับขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อถึงเวลาบันทึกภาพ เจ้าหน้าที่จะให้ผู้ป่วยเข้าห้องน้ำ โดยนักรังสีการแพทย์จะเป็นผู้พาเข้าสู่ห้องตรวจและจัดท่าให้เหมาะสม ระหว่างการตรวจควรนอนนิ่งๆประมาณ สามสิบ นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ในระหว่างการบันทึกภาพอาจมีการฉีดสารทึบรังสีตามคำสั่งแพทย์ ซึ่งผู้ป่วยก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพียงแค่นอนนิ่งๆในท่าเดิม จนกว่านักรังสีการแพทย์จะบันทึกภาพเสร็จเท่านั้นเองค่ะ จากนั้นแพทย์จะตรวจสอบภาพที่บันทึกได้ และให้ผู้ป่วยนอนสังเกตอาการประมาณ สามสิบ นาที หากไม่มีความผิดปกติใดๆ แพทย์ก็จะอนุญาตให้กลับบ้านได้ค่ะ หลังการตรวจ เพท ซี ที สแกน คนไข้สามารถกลับบ้านและใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะ ควรดื่มน้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง ลิตร และปัสสาวะบ่อยๆ เพื่อช่วยในการขับสารเภสัชรังสี นอกจากนี้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังการตรวจไม่ควรอยู่ใกล้ชิดเด็กและสตรีมีครรภ์ สารเภสัชรังสีภายในร่างกายจะสลายและถูกขับออกจากร่างกายได้ทั้งหมดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากตรวจ เพท ซี ที สแกน จึงไม่มีอันตรายและไม่มีสารตกค้างใดๆต่อร่างกายอย่างแน่นอนค่ะ
การตรวจ เพท ซี ที สแกน เป็นการตรวจวิเคราะห์ที่ให้ผลแม่นยำ ซึ่งผู้เข้ารับการตรวจไม่ต้องกังวลว่าจะมีอันตรายใดๆภายหลังการตรวจ และสามารถกลับบ้านใช้ชีวิตได้ตามปกติได้ทันทีค่ะ